เอาเพลงใหม่ดิ เอาเพลงใหม่ดิ
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ แล้วเต้นด้วย แล้วเต้นด้วย ว่าจะเอาลงดีดอยู่ แต่ยังไม่มีเน็ต แก๊งกระจายจังหวะนี้
เพลงนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ เอ็มก็รู้
จังหวะนี้ครับ อ้าว ผิด
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ลองฟังดูนะ
จุด พี่มีอะไรจะบอก
อะไร
กูหาคลิปลงยูทูบอยู่
ผีอะไรเอ่ย
ผีโค โคอะไรวะ จำไม่ได้
คูโบต้า
ไหน ไหน นี่ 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 ซูมเลย ซูมเลย เย็ดแหม่ม ซูมเยอะเกิน
ไปบ้านอันนั้นดีกว่าไหม บ้านป้าแป๋วนั่น เน็ตแรง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เน็ตจันช้านะ
ถ่ายเล่นอยู่นี่ก่อนค่อยไปนะ ก็มันมีอย่างมากนะ
เดี๋ยวจะเล่นผ่านหรือเปล่าวะ เฮ้ย อันนี้เข้าจังหวะ ผีเข้าจังหวะ ลองดู ลองดูนะ